ประธานที่ปรึกษาสอรสยืนยันนะคะว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งครั้งต่อไปค่ะด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงมั่นใจหากนายกรัฐมนตรีลงสมัครจะชนะการเลือกตั้งแน่นอนค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส กล่าวถึงกระแสข่าวพรรคเพื่อไทยเตรียมเว้นวรรคทางการเมืองไม่ส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งเป็นเวลา1 ปีโดยเชื่อว่าเป็นการปล่อยข่าวของกลุ่มผู้ไม่หวังดี อย่างไรก็ตามมั่นใจว่าหากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีลงสมัครจะได้รับการเลือกตั้งอย่างแน่นอนส่วนความพยายามตั้งนายกรัฐมนตรีคนกลางของม็อบประชาธิปัตย์นั้นไม่สามารถทำได้เนื่องจากขัดต่อรัฐธรรมนูญ พร้อมทั้งมีการเรียกร้องไปยังนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏและพรรคประชาธิปัตย์หากมั่นใจว่ามีมวลชนจำนวนมากก็ให้มาลงสมัครรับเลือกตั้งตามกติกาประชาธิปไตยค่ะ
คุณมาปลุกระดมกันทำไม ให้เอานายกคนกลาง ไม่มี นายกต้องมาจากการเลือกตั้ง คุณพยายามสุมหัว รวมหัว สร้างกระแส เหมือนถ้าไม่มีนายกคนกลาง บ้านเมืองจะไปไม่ได้ ถ้ามีนายกคนกลางเมื่อไหร่แล้วใครรับตำแหน่ง จะรู้ว่านรกมีจริง ผมถามนิดสิว่า วันนี้กปปส.มั่นใจ ว่ารัฐบาลเพื่อไทยแย่แล้ว ประชาธิปัตย์ ก็มั่นใจ ทำไมไม่ยอมลงเลือกตั้ง มวลมหาประชาชนของนายสุเทพ ถ้าเยอะจริงคุณก็เลือกตั้งแล้วเป็นรัฐบาล แล้วคุณก็ไปปฏิรูป
ด้านนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลประธานที่ปรึกษาสอรส กล่าวถึงกรณีที่มีข่าวว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเสนอให้พรรคเพื่อไทยถอนตัวในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหากพรรคประชาธิปัตย์บอยคอตการเลือกตั้ง โดยนายสุรพงษ์เห็นว่าการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองดังนั้นพรรคเพื่อไทยจะส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งอย่างแน่นอนนอกจากนี้ยังยืนยันด้วยว่าไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นภายในพรรคเพื่อไทยแม้ว่าจะมีความเห็นแตกต่างกันแต่ในที่สุดก็ต้องเคารพมติของพรรค เช่นเดียวกับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีที่ปฏิเสธข่าวพรรคเพื่อไทยไม่ส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งพร้อมกับระบุนะคะว่าหากนายกรัฐมนตรีต้องพักการปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีที่จะเสนอรองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งขึ้นมาทำหน้าที่ ขณะที่นายประภัสจงสงวนผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยรู้สึกสงสารประเทศไทยที่มีปัญหาการเมืองยืดเยื้อโดยฝีมือของพรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งยังตั้งข้อสังเกตถึงพฤติกรรมของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่เคยยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยทั้งที่จบการศึกษาจากประเทศที่เป็นแม่แบบประชาธิปไตยอย่างประเทศอังกฤษแต่กลับแสดงคำพูดที่เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ไม่ยึดมั่นประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ
ที่ผมเรียนครับเขารู้อยู่แล้วครับว่าเขานะฮะเป็นผู้อะไรฮะก็เหมือนกับชื่อหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์ครับอภิสิทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสงสารประเทศไทยนะฮะและน่าสงสารคนซึ่งนะฮะไปร่ำเรียนถึงอังกฤษซึ่งเป็นแม่แบบของประชาธิปไตยแต่ไม่เข้าใจเรื่องประชาธิปไตยเลย นะครับท่านลองดูเทปเก่าๆที่ท่านพูดเนี่ยนะฮะเวลาท่านพูดว่าท่านเป็นฝ่ายค้านท่านพูดยังไงพอรัฐบาลท่านพูดอีกอย่างหนึ่ง แล้วพอวันนี้ท่านเป็นฝ่ายค้านท่านก็พูดอีกอย่างหนึ่ง นะฮะคือทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่สถานการณ์ขึ้นอยู่ข้อเท็จจริงว่าท่านได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์ถ้าท่านได้ประโยชน์ท่านพูดอย่างหนึ่งท่านไม่ได้ประโยชน์ท่านพูดอีกอย่างหนึ่งผมขออย่างเดียวนะครับใครจะเป็นรัฐบาลก็ตามเนี่ยนะขอที่คำว่ารักประเทศไทยเนี่ยท่านรักจริงๆไม่ใช่รักแต่คำพูดนะฮะแล้วว่าเวลาหาเสียงครับท่านบอกประเทศไทยต้องมาก่อนนะประชาชนมาก่อนเนี่ยขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆในวันที่ท่านมีอำนาจแล้วนะครับ
ด้านพรรคประชาธิปัตย์จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2556 ในวันนี้ โดยนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคไม่ได้เข้าร่วมประชุมเนื่องจากต้องพักฟื้นจากอาการไหปลาร้าหักจึงมอบหมายให้นายอภิรักษ์โกษโยธินรองหัวหน้าพรรคทำหน้าที่แทน ซึ่งที่ประชุมไม่มีการลงคะแนนลับเพื่อขอมติในการลงสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากเห็นว่ายังไม่ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจรวมทั้งคู่ขัดแย้งทางการเมืองยังไม่เข้าสู่กระบวนการเจรจาหาทางออกที่ชัดเจนให้กับประเทศอย่างไรก็ตามพรรคประชาธิปัตย์ไม่กังวลว่าหากไม่ส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง2 ครั้งอาจทำให้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองค่ะ